สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมาทำแยมเสร็จแล้วก็จะมาทำกับข้าวนะคะเที่ยงพอดีเลย ทำกับข้าวกันนะคะ นะพี่เมินหิวข้าวแล้วมาชะเง้อมองแล้ว เที่ยงพอดีเลยวันนี้ หอมใหญ่ใส่ลงไปนะคะหอมใหญ่ มะเขือเทศนะคะ เห็ดนะคะ เห็ด <laughs> อันนี้เห็ดที่ยายกินเหลือ เห็ดผัดเนยเพื่อนๆเห็ดผัดเนย เดี๋ยวเติมน้ำปรุงรสนะคะ โอ้ยมะเขือเทศน้อยไปเดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศมาหน่อย รอแป๊บนึงนะ เติมน้ำหน่อยนึง นะคะ ก็ทีนี้ก็มาปรุงรสเกลือไอไอตัวหมูบดนี่มันเขาปรุงรสมาแล้วเนาะยายก็ จะใส่รสดีนิดนึงใส่เกลือนิดนึงเข้าไป เดี๋ยวค่อยปรุงรสเอาเองอู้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 เค็มเลยทีนี้ เนาะแล้วก็ใส่รสดีนิดนึงแล้วก็จะใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปนะคะ ใส่รสดีนิดนึง ค่ะแฟนยายไปเก็บมาให้โลกเดียวนี่ บวบ มากไหมนะ
Ja, kannst du die Tomaten schmecken immer gut, warme Tomaten.
ยา
Immer essen.
นี่นะคะใส่ซอสมะเขือเทศอะไรที่เขาปิ้งย่างเนี่ยกินไม่หมดเนี่ยเอามาใส่เลย เราไม่ค่อยได้กิน นะ นะคะ ง่ายๆสไตล์ยายตะ ยายไม่ค่อยได้ใส่เครื่องปรุงบ้านเขาเด้อเพราะว่ายายไม่รู้ ไม่รู้จัก <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะ นี่ เสร็จแล้ว จริงๆไอ้นี่เขาต้องเอาไปเอาไป ไปผัดนะ ไปผัดให้มันหอมๆผัดกับ ผัดกับเอ่อ หอมใหญ่เนาะแต่ยายไม่มีเวลาเนาะมันสายแล้ว ก็นี่นะคะ ยายก็ไม่มีสูตรหรอกไม่รู้หรอกไม่เคยเห็นเขาทำหรอกเพื่อนๆ แต่ว่าบางทีก็ไปร้านอาหารก็เห็นเขากินอะไรก็ ดูดูเขาก็ มาดัดแปลงเอาเอง นี่นะคะ นี่ ที่ทำนะไม่ใช่ว่าจะกินเองนะเนี่ย เนย จริงๆของเขาเขาเอาไปใส่เตาอบนะเพื่อนๆใส่กระทะใส่เตาอบอันนี้ยายก็จะเอาไปใส่ไมโครเวฟนิดนึงให้เนยมันละลาย ก็เสร็จนะยายไปใส่เตาอบก่อนเด้อ ไมโครเวฟ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มาจัดเสิร์ฟกันจริงๆเขาจะมีอะไรอะไรของเขามาโรย เหมือนบ้านเราก็ผักชีโรยหน้าเนาะมาโรยให้มันดู สวยงามแต่ยายไม่สวยงามเน้นความอร่อยไม่เน้นความสวยงามไปเอาไปจัดเสิร์ฟให้แฟนยายกินเดี๋ยวทีนี้ยายก็ ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าจะกินอะไรก็น่าจะเป็นน้ำพริกถ้วยเก่า <laughs> น้ำพริกถ้วยเก่าที่ว่ายายตำเมื่อวานตอนเย็นเนาะเออตำเมื่อวานยังไม่ได้ถ่ายคลิปโอ้ถ่ายลงช่องเล็ก เนาะนี่เห็นไหม ไป คิดถึงคิดถึงอันนี้คลิปสั้นๆนะคะอาจจะออกก่อนคลิปแยมก็ได้เพราะว่ายายไม่รู้นะเพราะว่ามันมันโหลดช้าเดี๋ยวนี้โหลดคลิปช้ามากเลยนี่น้ำเชอรี่ ดูสิเพื่อนๆโอ้โห ขอถ่ายรูปแช่ๆหน่อย เนาะยายกินน้ำพริกถ้วยเก่า ไป คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ เอาคลิปสั้นๆวันนี้